นี่เป็นรถแห่แบบเปิดเวทีได้นะครับ ดูวิธีเก็บนะครับ ใช้รอกไฟฟ้า สิบสอง โวลต์แล้วก็รีโมทนะครับ นี่ ดึงเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ดึงเข้าไปนะครับ นี่คือเป็นเวทีนะครับ พอกางลงเสร็จก็พับมา ปิดรูไว้นะครับ ไอ้ก็ทางนี้นะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ
เป็นจังใดอาจารย์บดลงเฟซมึงดู
เปิด
เราจะมาเฮ็ดนำบ่
เนี่ย วิ- วิธีเก็บก็แค่กดครับ ง่ายแค่ปลายนิ้วนะฮะ นี่ อ่า เก็บขึ้นไปครับ อ่า เป็นลอกนะครับ ลอก ลอกสิบสองโวลต์มันป่ะครับ ครับ ลอกไฟฟ้าเฮา ตกใส่หัวนะ อ่า นี่ นี่ นี่นะ เป็นลอก
ใช้หลอกครับใช้หลอก
กลางละตัวเลย อ๋อ นี่มีขาพับนะครับ มีขาพับ
มาร่วมมาใส่
มีขาพับ นะครับ แน่ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ คือตอนนี้นะครับ เอ่อ เราจะมาไล่ดอกลำโพงดูครับว่าดอกต่อถูกหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีอะไรต่อผิดไหมนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถแห่อะไรครับช่างครับ ไปใส่รถแห่อย่างเหนียว
รถแห่ไม่มีชื่อ
ไม่มี โอ้ย ไนท์สตาร์นะครับ รถแห่ไนท์สตาร์นะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เฮ้ย หรือว่าจังหวัดยังวะ สุโพนพิสัยไหม อ่า หนองคายนะครับ นี่ครับ เรามาเช็คเบสกันนะครับ ว่ามีดอกที่ต่อผิดไหมนะครับ เพราะว่าปัญหารถคันนี้เบสไม่มาด้านหน้าครับ ผมไล่ดีเลย์เสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่มาครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ เรามาดูนะฮะ อันนี้นะครับ นี้ชุด power amp นะครับ ใช้ทาร์ป เก้าพันสองร้อย แล้วก็ อ่า วี สิบห้า แล้วก็เป็นคอร์สมาเลเน่นะครับ ของที่มีอยู่แล้วนะครับ
น้องคนไหนครับ
อะไรเด้
ตัวนี้สายหลัก
อ่า นี่ลัก
อันนี้เสียบไปนี้เนาะตัวนี้
ครับ อันที่สองมา
ตัวนี้สายหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ เรา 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 อันนี้ครับ อันนี้ล่ะ
ตัวนี้อีกสายหนึ่งครับ
บ้านนั่นไหม
ตัวนี้ป่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ทางนึงเนี่ย
ครับ
เอาเหรอ
สายพ่วงไม่ต้องเอา
อันอันอัน
แค่นั้นหนึ่งแค่นั้นสองเนี่ย
ตู้ที่สองเหรอครับตู้ที่สองไม่ได้ใส่อันปะ
อันนี้เป็นสายพ่วงเลยใช่ไหม
เอาพวกไอ้เสีย
ครับ
เอาไอ้เสียบตู้ที่สองเลย
เดี๋ยวตัวที่สองเลยนะครับ
แม่น เสียบไปครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพ่อ อย่าไป เจ็บแล้วอาจารย์
มันก็บ่ดังวะ
บ่ดัง
ดึงตู้แรกออกกันนะครับ
เอาตัวอย่างไว้ตู้
อ่ะมันดังอยู่ตู้สอง
มันดังที่ตู้
ได้ดังดังอยู่ดังอยู่ <laughs> ดึงว่า ดึงว่าออก ดึงว่าออกวะ
ว่าอันนี้สายพ่วงเลยครับ
อ๋อเอาเสียบไปหันแล้วครับ
ครับ
ไอเอาไอเสียบตู้แรกไหม เอา เออ เอาไปนี่เอา
เดียวใส่
เอาตู้สองเป็นหลัก
ครับ
เอาตู้แรกไปเสียบตู้ทางพุ่น
เดียวเดียว ตัวไหนเป็นตัวเดียว
อ๋อ
อ่าได้อยู่ เอา เอาเสียบตู้บนครับบัดนี้
สายเข้าเนี่ยครับ
แมนครับ
เอาออกก็ได้
หอดบ่ล่ะหอดบ่
สายหอดครับ
ไหนหอดบ่ครับ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันจะ
นี่กำลังเช็คนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ให้ เอาไปดึงไปดึงไป
ร่วมด้วยช่วยกัน
ได้บ่
เสียบไปไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ดึงตู้ล่างออกกันน่ะ ผมอยากรู้ว่าตู้บนมันออกป่ะ อ่าก็ก็ดังเนี่ย เอาไปเสียบตู้ไม่กันน่ะ
เสียบตัวให้ด้วย
สายนี่ครับตัวนี้ครับ
บอกว่าตัวนี้
เอาไว้หันกัน เอาตู้บนดังป่ะ เอาตู้ท่าพูดกันนะครับ
สายพ่วงโอ้ยสายพ่วงเอา
สายล่างครับ
เอาอยู่ในส่วนนี้ บอกออกเลยนะ
เอาดังเอาท่าพูดกันนะครับ
ดังอยู่ครับ
อ่านี่ดัง
เออ
เอาตู้ขาดเลย
น่าจะหายไปสองใบ ก็เดี๋ยวมันเดี๋ยว
เสียได้ป่ะ
เดี๋ยวไหมครับ ไอ้ดึงออกกันนะข้างบน
ดึงดึงดึงเส้นบนออกนะครับ ออกแล้วอาจารย์ เอาผม
อ่า
จังไหนอาจารย์
หายไปสองดอก
หายไปสอง
ถืออยู่ ถืออยู่ครับ
หายไปสอง
งานต่อถูกอยู่
ดังเบิดเนาะดังสี่ดอก
ยังไงครับแกจังไดแกแกสูตรว่ะ
โอ้ยแกอะไรง่ายๆแกดีนะ
ว่าถ้าว่าถ้าถ้าถ้าจะได้ยกลงน่ะ ตั้งให้มันเป็นทางเดียวกัน
ท่าเดียวกันไง
จะ มันก็เป็นทางเดียวกัน
มันก็เป็นท่าเดียวกันอยู่แล้วเด้
คล้ายๆกับสูตรอาจารย์ละจะปีนทาง
ปีนทางขึ้น
ปีนทางนี่คือ สูตรคล้ายๆกันแหละกับสูตรอาจารย์นวล
ถืออยู่นะ
มันก็ถือเลย
เรื่องมัน
แต่ลำโพงมันหายไป
มัน เอาเอาพวกนี้ก่อนก็ได้ ไอ้วะ <laughs> เนี่ย มาแล้วนะครับ
โอเคแล้วบ่
รถเป็นคือห้องวะ กะ กะใส่ดีเลย์เข้าไปก็มาเลยสี่ดอกกระดังแห้งหรือมั้ง
ถ้าเอาดีเลย์เขาก็คือได้เล่นมา
แม่นครับคือ
บ่เอาไอ้อีกอีกสองดอกเขาก็สิเพิ่มเล่นมา
แม่นครับเพิ่มว่าแต่ต่อให้มันถูก
ครับ
แต่ก็น่าจะบ่พลาดดอก
บ่พลาดดอก
แล้วก็เอาสร้างเอาเลย แล้วก็ ต้องไปผ่อนเสียงลงก่อนเด้
อยากไปรวมเสียงเนาะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ แค่ใส่ค่าดีเลย์ให้มันถูกต้องนะครับ เราก็จะได้เสียงเบส หรือว่าเสียงกลางแหลมที่มัน ดังขึ้นมานะครับ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ แล้วก็มันก็จะลดการขาดนะครับ ก็คือตอนนี้สี่ดอกมันจะดัง ดัง ดังมากเลยครับ เมื่อกี้ ที่ผ่านมาใช้หกดอกนะครับ ก็มีดอกพังไป เนื่องจากว่า โดนการกวนนี่แหละครับ